สวัสดีครับ โคกับสกินเกลี้ยงครับสำเนียงขอนแก่น คุณผู้ให้มักย่องครับผม มื้อนี้มาสิพาไปใส่ เงียบกบครับ นี่ครับเงียบ อืม นี่ครับ ใส่ปลาครับ นะครับ ใส่ห่อใส่เป็ดตองครับหรือเทในเบิ้งครับผม ขี้ปลาครับ นี่ครับใส่เราที่เป็นหน้าตาที่เรา มีเสียงไว้หน่อยครับเพราะว่ากบมันตื่นครับ ครับอีกสามแล้วครับไปใส่ทงหน้าข้างบนครับผม ดูแล้วนี่ครับ น้ำท่วมเหมือนกันครับ ตกแห้งครับครับ น้ำไม่แห้งครับท่วมครับหมดเลย ดูนี่ครับ เออ หลากมาอยู่ข้างนอกครับผม เอ้า โอ้ อยู่ครับแต่ว่าตายเหรอ มดแดงกัดครับตายครับผม โอ้ตัวไง นะถือว่านี้หนึ่งแต้มครับ กบไงครับ น้ำบ่ท่วมสิให้ไงครับนี่น้ำท่วม ผมเบิ่งกันครับต่อครับ มือหลังสุดท้ายครับ ไข่เขา ท่วมมือกันครับท่วมปากทางมัน โอ้ ไม่มีครับท่วม ใช้ต้องตำพวกผม นะครับสรุปยอดกันครับผมฝนตกบ่บ่สวงบ่เศร้าครับตกอยู่หมดมือเลยครับ พอดี ใส่ ใส่ไว้ครับผมเดี๋ยวไปเบิ่งกัน นะครับมาเบิ่งผลงานใส่เงียบเมื่อวานนี่ครับ ตัวนึงครับตายครับ ตายอย่างแสงมดจอบ่ ดูนะครับกบเข่าเนาะ ครับตัวไงครับ ที่ได้ตายครับ อืม นะครับผลงานครับ พอได้กินครับพอได้ออมครับผม ฝากกดติดตามนะครับถึงใจกดไลค์ครับผม ขอบคุณครับ